การที่คุณจะทำให้คนมีอีโก้หลงรักคุณ มันจะเป็นจิตวิทยาสายมืดครับ หนึ่งครับสร้างความลึกลับให้กับตนเองครับ การสร้างความลึกลับหมายความว่า คนมีอีโก้มองคุณไร้ค่า เพราะคุณเป็นคนมักที่จะรายงาน หรือเปิดเผยทุกสิ่งทุกอย่างให้เขาดูเพื่อพิสูจน์ความจริงใจ สองครับ คุณต้องใช้เทคนิค push and pull ครับ push and pull คือการผลักและการดึงครับ ในหลาย ๆ ครั้งที่คนมีอีโก้คุยกับคุณเนี่ยนะให้สลับด้วยการคุยแบบหวานและสลับด้วยการชินชาบ้างในบางครั้งครับ เพราะอะไรครับ คนมีอีโก้เมื่อไหร่ก็ตามแต่ที่คุณทำตัวเป็นเส้นตรงทำตัวเล็กตัวน้อยไอ้ต่างๆพวกนี้มันจะทำให้อีกฝ่ายเขารู้สึกว่าเขาอยู่เหนือคุณครับและคุณจะถูกกดอยู่ในความสัมพันธ์ครับ คราวนี้ คุณจะต้องง้อเขาตลอดเพราะเขาจะไม่ง้อคุณแล้วครับ มันเหมือนกับการที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์ที่คุณต้องวิ่งอยู่บนลู่วิ่ง และเป็นลู่วิ่งที่ไม่มีสวิตช์ปิดครับ ต้องวิ่งอยู่บนลู่วิ่งจนตายครับ เพราะงั้นเนี่ยต้องมีการสลับ ในบางครั้งควรจะแสดงอาการชินชาหรือตอบช้า ดองแชทไว้บ้าง อย่าทำตัวเป็นเส้นตรงครับ คุณรู้ไหมครับ อีกอย่างหนึ่งมนุษย์กลัวความไม่แน่นอน สามครับ คนมีอีโก้เกลียดครับ คนยัดเยียดครับ เมื่อไหร่ก็ตามครับ ที่เขาบอกเนี่ยขอลดสถานะนะครับ ขออยากอยู่คนเดียวเลยก็ตามแต่ แต่คุณเนี่ยพยายามยัดเยียดชีวิตแล้วฉันผิดตรงไหน ฉันไม่ดีตรงไหนเนี่ยคุณบอกมาสิ คนที่คนอื่นรุมรัก คนที่คนอื่นเขาเลือกเนี่ย หรือคนที่มีค่าเนี่ยครับ ศักดิ์ศรีของเขามันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นครับแต่ดูเหมือนกับว่าไอ้คนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้นะครับ พวกขอทานความรักเนี่ยเหมือนกับศักดิ์ศรีของตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องที่ให้คนอื่นเหยียบหัวได้ง่ายๆ คนมีอีโก้ชอบ เพราะคุณมีคุณค่าในตัวเอง คนมีอีโก้ชอบที่คุณโฟกัสตัวเอง คนมีอีโก้ชอบที่คุณเห็นคุณค่าของตัวเอง เพราะเขารู้สึกว่าการเลือกคุณ เขารู้สึกฉลาดที่ได้เลือกคนมีคุณค่าเข้ามาในชีวิต แต่ถ้าคุณร้อนรนพยายามยัดเยียดชีวิตของตัวเองเข้าไปในชีวิตของเขา หรือทำตัวเป็นพวกขอทานความรัก คนมีอีโก้จะรู้สึกว่าเขาตัดสินใจผิดที่เลือกคนประเภทนี้ และเขารู้สึกว่าเขายังหาคนที่ดีกว่านี้ได้อีก และมันจะมีจิตวิทยาอันนี้ครับ สิบเจ็ด คำที่ทำให้คนมีอีโก้หลงคุณหัวปักหัวปั๊มนะครับ แบบถอนตัวไม่ขึ้นครับ ให้พวกเรานะครับ พิมพ์รหัสว่าอีโก้รักครับนะครับ แล้วเดี๋ยวบอทจะส่งทั้ง สิบเจ็ด เคล็ดลับนี้ไปให้คุณในแชททั้งหมดเลย และถ้าใครอยากได้นะ สิบเจ็ด จิตวิทยานะครับ ที่ทำให้อีโก้คนมีอีโก้เสียดาย ให้พิมพ์ว่าอีโก้เสียดายครับ รวมถึงครับถ้าใครอยากได้ครับ คนเก้าประเภทที่คนมีอีโก้หลงรักและไม่อยากสูญเสียครับ ให้พิมพ์ว่าอีโก้หลงครับ ซึ่งเทคนิคเหล่านี้เมื่อคุณพิมพ์รหัสเนี่ยมันจะเด้งเข้าไปในแชท และคุณสามารถอ่านย่อยเป็นคำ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 ในการจัดการปัญหาความรักของความสัมพันธ์ของคุณได้ด้วยตัวของคุณเองเลย เรื่องนี้ครูคมสอนไว้ในคอร์สพลิกสถานะ ราคาเต็มเนี่ย แปด พันเก้าร้อย บาท คีย์สำคัญที่คุณขาดไปทักษะสำคัญของคนมีความรักที่เขาไม่เข้าใจครับบางคนเนี่ยหมดเงินไปเป็นแสนครับหวังว่าจะได้รับความรักกลับมาครับแต่มันก็ไม่เป็นดังใจคิดครับวันนี้มีเคสหนึ่งปรึกษาครูคมหลังบ้านครับให้เงินเดือนละ สี่หมื่น ครับหวังว่าเขาจะรักเรามากขึ้นครับช่วยปลดหนี้ปลดสินทุกสิ่งทุกอย่างครับแต่สุดท้ายก็ไม่เป็นดังใจครับเงินที่คุณโยนลงไปทั้งหมดเท่ากับศูนย์ครับเขามองว่าคุณคือตู้ เอ ที เอ็ม สาธารณะ แฟนมีเงินเดือนเนี่ยสองหมื่นพอคุณไม่เข้าใจจิตวิทยากลายเป็นว่าเขาเอาเงินเดือนนี้ไปให้มือที่สามหมดเลยครับห้าเดือนก็แสนหนึ่งแล้วนะครับเงินจำนวนนี้ของแฟนของเรานะตกไปอยู่กับมือที่สามแทนที่มันจะเป็นเงินทุนในการส่งลูกคุณเล่าเรียนต่างๆจนถึงจบปริญญาได้เลยนะบางคน ยอมขายที่ขายทางขายไร่ขายนาทรัพย์สินมรดกต่างๆของตัวเอง เพื่อมาสร้างชีวิตอยู่กับแฟนคิดว่ามันจะต้องอยู่กันตลอดรอดฝั่งแต่ปรากฏว่า สุดท้ายจับได้ว่าแฟนมีมือที่สามมันยังมันยังคุยอยู่กับแฟนเก่าของมันมันยังแอบคบกับคนโน้นคนนี้อยู่คบอยู่กับที่ทำงานเดียวกันของมันนู่นนี่นั่นต่างๆบางคนมาเป็นล้านครับสุดท้ายเหลือศูนย์บาทราคาเต็มเนี่ย แปดพันเก้าร้อย บาทครับโปรพิเศษเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นนะนะครับ เพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับเฉพาะห้าท่านแรก ที่สมัครครูคมมีโบนัสครับคุณจะได้วิดีโอพิเศษครับมูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับคือ สิบเอ็ด จิตวิทยาปั่นหัวมือที่สามครับอันนี้ฟรีครับ โดยเฉพาะคนที่แฟนเริ่มลดสถานะเริ่มมีมือที่สามอันนี้บอก step by step ว่าคุณควรทำอะไรบ้าง และจะมีวิดีโอพิเศษครับเจ็ดจิตวิทยาแก้ปัญหาแฟนดองแชทคนที่แฟนไม่ค่อยตอบแชทไม่ค่อยอ่านแชททำไงให้เขาตอบเร็วๆนะครับทำไงให้คนอยากทักกลับมาหาคุณครับ มูลค่า สามพันเก้าร้อย บาทครับ อันนี้ ฟรีครับ และไม่พอครับครูคมแถมอีบุ๊กหนึ่งร้อยประโยคพูดให้ตัวเองดูมีค่า จำไว้ครับว่าคนพูดเป็นจะได้ทุกอย่าง คนพูดไม่เป็นก็จะเสียทุกอย่าง มูลค่าอันนี้ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับหนึ่งเล่มครับ โดยมูลค่าทั้งหมดของของของแถมเหล่านี้ของแถมพิเศษเนี่ยนะครับ เก้าพันเจ็ดร้อย บาทครับ อันนี้แถมฟรีแพ็คสามนี้แถมฟรีเฉพาะย้ำนะครับคนที่ ซี เอฟ ในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับเฉพาะห้าท่านแรกนะครับ